안 먹었어요, 아직?
ยังไม่ได้ทานเหรอครับ
밥, 밥, 밥.
ข้าวข้าวกินหรือยัง
ยัง
밥 먹었냐고?
ถามว่าผมทานหรือยังเหรอครับ
ใช
나 아까 푸팟 퐁커리 먹었어요.
่
เมื่อกี้กินปูผัดผงกะหรี่แล้วครับ
โอ้
배 안 고파?
ไม่หิวเหรอ
고픈 것 같은데.
ดูน่าจะหิวนะ
아, 아까 보니까 날씨가 되게 좋더라고요.
เมื่อกี้อากาศแบบดีมากๆเลยครับ
나 는 태국 오면 항상 그런 휴양지 가보고 싶어요.
ที่ไหน
เวลามาที่เมืองไทยทีไรก็อยากจะไปเที่ยวสถานที่พักผ่อน
휴양지 그런 푸켓이랑 그 크라, 크 라비?
เชียงใหม่
ภูเก็ตไม่ก็กระบี่อะครับ
กระบี่ ใช่
여러분들은 다 가봤어요?
ทุกคนเคยไปหรือเปล่าครับ
เคย
어때요? 좋아요?
ดีไหมครับที่นั่น
ดี
가보고 싶다.
อยากลองไปจังเลย
ไปเลย ไปไหม
다음에
โฟโต้บุ๊กเซตหน้าลูก
시 간 되 면 같이 가시죠.
ไว้คราวหน้าถ้ามีเวลาไปด้วยกันนะครับ
จะไปหมดเลย
아.